อันนี้ จุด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 โอ้ยโอ้ยโทรศัพท์ ตกเลย ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ พบกับช่องอ้ายทอง ออนทัวร์ก่อนนะครับเนาะ วันนี้ก็มานั่งเล่นอยู่วัดพี่น้อง ตอนแลงๆครับพักผ่อน มันฮ้อนหลายเลยมาหาขี่รถเล่นพี่น้อง บรรยากาศอยู่วัดหนองบอนครับ หนองบอนระยองนะครับเนาะ ร่มรื่นครับช่วงนี้5 โมงแลงครับ พักผ่อนสบายๆนกเต็มอยู่พี่น้อง ครับฟังพุ่นเพิ่นก็มาเลี้ยงอาหารปลาเนาะครับเนาะ บรรยากาศร่มรื่นครับ มาทำอะไร มาทำอะไรครับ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  หิวเหรอ โอ้เห็นไก่ นี่เขาซื้อไก่มาฝาก นี่ดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจไหมไม่ได้ของน้อง ของน้อง เอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหม มานั่งเล่นในวัด โดนปล้นเลยอ่ะเอาทีละตัวนะนี่ก่อนนะเฮ้ยอย่าแรงดิ คาบทะเลงเลยอ่ะตัวนี้อ่ะ โทษทีนะที่โยนเสียวมือ อ่ะ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน แล้วเราไม่รู้จักเขานะครับวันนี้มาเจอมานั่งเล่นจะซื้อไปให้น้องที่บ้าน มาเจอน้องดักปล้น <laughs> ของหนูอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะรับขอโทษทีนะที่โยนพ่อไม่กล้าให้ เดี๋ยวโดนอ่ะ ตั้งไข่กันอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะ ค่อยๆรับนะพ่อเสียวมืออ่ะ นั่งเล่นพี่น้องพักผ่อนห้อนหลายตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก มาแล้วเดี๋ยววันหลังเอามาให้ใหม่นะวันนี้หมดแล้วโบเบโบเบไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว มาจอนจัดนะครับมาวัดครับ นี่นั่งเล่นพี่น้องช่วง5 โมงแลงกำลังมืด บรรยากาศร่มรื่นครับนั่งพักผ่อน ลูกน้องมาต้อนรับเต็มเลยครับ เดี๋ยววันหลังเอามาให้ใหม่นะ นี่ จุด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 โอ้ยโอ้ยตัวละตัก ตกเลย ทำไมดื้อจังเลย ฮะทำไมดื้อจังเลย ทำไมดื้อจังเลยโอ้เล่นโทรศัพท์ร่วงเลย ฮะเพิ่งรู้จักกันนะเราเนี่ยอ๋อ รู้จักกันนะ อ่ะโดดดิโดดดิโดดดิ โดดดิจุดจุดจุด กระโดด อ่ะโดดมา โอ้ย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  เดี๋ยวพ่อจะกลับแล้ว เดี๋ยววันหน้ามาหาใหม่นะ นู่นนะครับนางตามรถเลยพี่น้อง กลับก่อนแล้วนะ ไปด้วยเหรออ่ะงั้นขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ไปด้วยไหม ไปด้วยไหม ไป ไป รถ ไหมไปด้วยไหม ไป อ่ะโอ้ยจะสั่งไปพี่น้อง ได้กินแค่เดียวเพิ่งนึงมาขึ้นรถขึ้นรถไป ไป